สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าทักษิณกลับวันไหนก็พร้อม ราชทัณฑ์ศาลเตรียมไว้แล้ว วิษณุกลัว ยุ่งถ้ามาวันหยุด ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวถึงกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเลื่อนกำหนดกลับประเทศไทยอย่างไม่มีกำหนด ทางกระทรวงยุติธรรมยังคงเตรียมแผนรองรับอยู่ใช่หรือไม่ว่า ไม่ทราบและพยายามเงี่ยหูฟังข่าวอยู่ เพราะไม่มีการส่งข่าวมาโดยตรง แต่ถึงอย่างไรนั้นกระทรวงยุติธรรมก็เตรียมแผนรับอยู่แล้ว ซึ่งไม่แตกต่างจากแผนที่เตรียมไว้ มาเมื่อไหร่ก็ยกแผนที่เตรียมไว้มาใช้ในวันดังกล่าว ดังนั้นไม่ว่าจะกลับมาวันไหนก็ดำเนินการไปตามแผนที่เตรียมรับมืออยู่แล้ว ทางกรมราชทัณฑ์เขาเตรียมพร้อม ทางศาลก็เตรียมการ แต่ขอว่าอย่ามาในช่วงวันหยุดราชการเป็นดีที่สุด ไม่อย่างนั้นน่ะจะยุ่ง เพราะศาลปิดทำการ ขออย่าไปเจอเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดชดเชยแล้วกัน หากมาในช่วงศาลปิดทำการ การจะไปให้ศาลออกหมายจำคุกจะไม่มีผลัดเวรออกให้ แล้วต้องนำตัวไปขังที่อื่นมันจะยุ่งยาก ความคืบหน้า ไล่หนูตีงูเห่าพ่นพิษ เรื่องไก่ยื่นสอบชลน่านฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้ง หลอกให้เข้าใจผิด นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าได้ส่งหนังสือถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ทางไปรษณีย์ EMS เพื่อขอให้กกต.นั้นตรวจสอบกรณีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยแถลงข่าวร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยเมื่อ 7 สิงหาคม 2566 ที่พรรคเพื่อไทย นายเรืองไกรกล่าวว่านายแพทย์ชลน่านได้ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวว่า ไล่หนูตีงูเห่ามันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งกิจกรรมแต่ละครั้งจัดบนวัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆ มิติทางการเมืองเราไปขอเสียงสนับสนุนจากประชาชน เราไม่เคยประกาศว่าเราเป็นศัตรูกับใครเราเป็นคู่แข่งกันจริงเทคนิคการหาเสียงวิธีการหาเสียงต่างฝ่ายต่างมีเราไม่เคยคิดเป็นศัตรูกันในเรื่องไกลกล่าวว่าการให้สัมภาษณ์ของนายแพทย์ชลน่านดังกล่าวซึ่งมีการลงข่าวอย่างแพร่หลายรวมทั้งคลิปวิดีโอด้วยจึงเป็นข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะขอให้กกต.นั้นตรวจสอบนายแพทย์ชลน่านกับพวกว่ามีการหาเสียงดังกล่าวเข้าข่ายการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจูงใจ ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นหรือบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยด้วยวิธีการหลอกลวงหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองตามความในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญปป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 มาตรา 73 วงเล็บ 5 และจะมีโทษตามมาตรา 159 หรือไม่ความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมืองจุดตัดเพื่อไทยบทสรุป 2 สิงหาคมเดินผิดหรือถูก สถานการณ์เลื่อนในทางการเมืองที่กำลังกลายเป็นโรคระบาดในทางการเมืองได้กลายเป็นดัชนีชี้วัดอันร้อนแรงและแหลมคม ต่อลุงและต่อพรรคเพื่อไทยไม่เพียงเป็นการเลื่อนจะส่งผลสะท้อนจากอำนาจและการตัดสินใจขององค์กรอิสระทั้งกกต.และศาลรัฐธรรมนูญหากแต่กระทบโดยตรงต่อพรรคเพื่อไทยต่อคุณทักษิณชินวัตร อย่างน้อยก็ทำให้การพิจารณาลงมติต่อนายเศรษฐาทวีสินไม่เป็นไปตามคาดอย่างน้อยคำยืนยันต่อการมาในวันที่ 10 สิงหาคม 2566 ก็ผิดพลาดก็คาดเคลื่อน ผลก็คือการโพสต์คำว่าเพ้อเจ้อ ต่อข่าวอันมาจากนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์และนายจตุพรพรหมพันธ์ก็ย้อนกลับเข้าใส่พรรคเพื่อไทยความน่าเชื่อถือถูกลดลงความเชื่อมั่นความมั่นใจก็เข้าสู่แดนลบ สภาพการเช่นนี้เกิดขึ้นภายใต้กระบวนการตัดสินใจใหญ่ของพรรคเพื่อไทยในการลงเลือกข้างกำหนดฝ่ายนั่นก็คือการสะบั้นจากพรรคก้าวไกลนั่นก็คือการฉีก MOU ที่เคยร่วมลงเมื่อ 22 พฤษภาคม เหมือนกับเป็นเศษกระดาษไร้ค่าตัด 151 ของพรรคก้าวไกลออกไปหันเข้าหา 188 เบื้องหน้าผลก็คือพรรคเพื่อไทยพร้อมกับ 141 ในมือนั้นต้องเผชิญหน้าไม่เพียงแต่ต่อ 188 ของอีกฝ่ายหากยังมี 250 อันมากับรัฐธรรมนูญเพียง 250 ขยับและตั้งข้อสงสัยเพียง 188 ทอดมองด้วยความกังขาพร้อมกับคำถามก็ ยากเป็นอย่างยิ่งที่ 141 จะมีความมั่นใจที่เคยคิดว่ารุกกลับกลายเป็นรับอาจกล่าวได้ว่าพรรคเพื่อไทยไม่เคยดำรงอยู่ด้วยสถานะอันสั่นคลอนเหมือนกับที่กำลังประสบอยู่ ความคืบหน้าวิโรจน์เตือนเพื่อไทยอย่าให้ฝั่งอนุรักษ์นิยมหลอกใช้ลั่นให้กำลังใจเศรษฐา ที่พรรคก้าวไกลนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ทวีตข้อความระบุเดินกลับแค่เสียหน้าแต่เดินหน้าจะเสียทุกอย่างว่าเป็นความรู้สึกสะท้อนจากประชาชนและเราก็สะท้อนกลับไปเท่านั้น เมื่อถามว่าต้องการให้พรรคเพื่อไทยกลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกลใช่หรือไม่ นายวิโรจน์กล่าวว่า ไม่ใช่กลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกลแต่กลับมาอยู่กับฝ่ายประชาชนมากกว่า ฝ่ายที่เรานั้นต้องอยู่คือฝ่ายเดียวกับประชาชนส่วนที่สสพรรคก้าวไกลหลายคนพูดทำนองเดียวกันว่าให้จับมือกันอีกครั้งเรียกว่าเป็นทางออกที่เรานั้นจะปกป้องเสียงประชาชนได้ เป็นโอกาสเดียวที่เรานั้นจะฟื้นฟูอุดมการณ์ประชาธิปไตยซึ่งเรายืนยัน ว่าอำนาจอธิปไตยสูงสุดเป็นของประชาชนอย่าคิดว่าใครมาจับมือกับใครถึงเวลาที่เราต้องเคารพเสียงประชาชนและปกป้องเสียงประชาชนที่ไปเลือกตั้งทั้งนี้ยังเป็นความเห็นส่วนบุคคลยังไม่มีการพูดคุยภายในพรรคนายวิโรจน์กล่าวต่ออีกว่าประวัติศาสตร์ทางการเมืองทุกคนทราบดีว่าฝ่ายอำนาจนิยมหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมเจ้าเล่ห์และโหดเหี้ยมแต่จุดแข็งคือ เขารวมตัวกันเหนียวแน่นและใช้ยุทธศาสตร์วิธีเดิมๆ คือแบ่งแยกและปกครองสำหรับฝ่ายประชาธิปไตยต้องลืมความรู้สึกในลักษณะปัจเจกบ้าง นี่เป็นเรื่องขององค์กรรัฐธรรมนูญที่อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันบ้าง ถ้าเรานั้นมีอุดมการณ์ที่ใกล้เคียงกันต้องใจกว้างไม่คิดเล็กคิดน้อยมองผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญแตกเมื่อไหร่จบเลย เมื่อถามว่ามองขณะนี้พรรคเพื่อไทยยังพอมีเวลาที่กลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกลนายวิโรจน์กล่าวว่าก็เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าและถอยหลังเราเพียงแต่มองจากภายนอกและประวัติศาสตร์การเมืองว่าฝ่ายประชาธิปไตยถูกกระทำและถูกหลอกจากฝ่ายอำนาจเก่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าและฝ่ายอำนาจเก่าไม่เคยแตกแถวแม้จะแยกกันตีแต่สุดท้ายก็กลับมารวมกัน เมื่อถามว่าตอนนี้นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็ถูกตั้งข้อกังขาแบบเดียวกันกับพรรคก้าวไกลนายวิโรจน์กล่าวว่าก็น่าเห็นใจและขอให้กำลังใจนายเศรษฐาสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็เคยคาดการณ์มาก่อน ความคืบหน้าบัญญัติชี้ประชาธิปัตย์ไม่ควรจะร่วมรัฐบาลเพื่อไทยแนะเอาเวลาไปกอบกู้พรรคจะดีกว่าเมื่อเวลา 8:55 น.ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์เขตหลักสี่นายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และอดีตหัวหน้าพรรคให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมใหญ่วิสามัญ 2/2566 เพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ชุดใหม่จะราบรื่นหรือไม่ว่าต้องถามกรรมการบริหารพรรค เมื่อถามว่าการออกมาเรียกร้องจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ในการร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยควรจะเป็นมติพรรคหรือไม่นายชวนกล่าวว่าหัวหน้าพรรคและโฆษกพรรคได้แถลงไปแล้วซึ่งกรณีนี้ข้อบังคับพรรคได้ระบุไว้ชัดเจนว่า ต้องเป็นมติพรรคฉะนั้นใครจะไปก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้นั้นไม่ใช่เรื่องของพรรคซึ่งมติพรรคเป็นไปตามข้อบังคับของพรรค เมื่อถามว่ามีกระแสข่าวว่าจะมีสสบางส่วนจะไปร่วมกับรัฐบาลด้วย นายชวนกล่าวว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาและแต่ใครจะมองว่าอย่างไรเมื่อถามย้ำว่าได้มีการสอบถามคนที่เป็นข่าวหรือไม่ นายชวนกล่าวว่าได้สอบถามโดยเป็นอย่างที่เขาตอบในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อ 5 สิงหาคม ด้านนายบัญญัติบรรทัดฐานสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และอดีตหัวหน้าพรรคกล่าวว่าการประชุมใหญ่วิสามัญวันนี้สมาชิกหลายคนเบื่อและมีภารกิจแต่เชื่อว่าองค์ประชุมครบ เมื่อถามถึงกระแสข่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนายบัญญัติกล่าวว่าตนเข้าใจว่าคงเกี่ยวกับการแถลงของสาขาพรรคภาคอีสานที่ออกมา ซึ่งความคิดนี้ เคยได้ยินหลังจากการเลือกตั้งผ่านพ้นไปแล้วและพรรคได้รับการเลือกตั้งมาน้อยเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งครั้งก่อนซึ่งสมาชิกเข้าใจว่าไม่ได้มีเฉพาะภาคอีสานเท่านั้นซึ่งมีหลายภาคที่พูดว่าครั้งหน้าเราไม่น่าจะไปร่วมกับรัฐบาลกับเขาแล้วการร่วมรัฐบาลที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์มีผลงานที่โดดเด่นในหลายเรื่องซึ่งผมได้ฟังความคิดจากสมาชิกแล้วนำมาวิเคราะห์กันซึ่งไม่ใช่ความคิดของ4อดีตหัวหน้าพรรคแต่เป็นความคิดของสมาชิกพรรคเท่านั้นว่า ไม่ควรไปร่วมรัฐบาลแต่ควรใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการฟื้นฟูและกอบกู้พรรคอย่างจริงจังซึ่งเป็นเรื่องที่น่าพิจารณาดังนั้นผมคิดว่าเมื่อได้หัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็คงจะนำความคิดนี้ไปเสนอให้พิจารณา นายบัญญัติกล่าว